เสร็จแล้ว ไปแล้วครับไปแล้ว มาดูกันครับ กับงานขุดสระครับ งานขุดสระลึกหกเมตร สวัสดีครับพบกับช่องหนองคายดินด่วนครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ครับ วันนี้มีช็อตเด็ดให้ดูครับ Robocop FRR สองหนึ่งศูนย์ สองร้อยสิบครับ กับงานเหมาครับดิน ดินตับ เบิ้งครับเบิ้งการใส่ครับ เบิ้งสภาพครับ เบิ้งครับสกิดตูดครับ เบิ้งครับเบิ้งความแรง เบิ้งครับใส่ขนาดนี้ก็ไปได้ครับ ไปได้กันเอ้ยเย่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 เรียบร้อยครับเรียบร้อยครับ หยุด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 อย่าตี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 ไม่ต้องตีไม่ต้องตี โกยออกโกยออก ดินขาดครับดินขาด ตักออกเลยตักออกเลยตักออกเลย ดินขาดครับเป๋ครับ เกือบไปแล้วครับเกือบไปแล้ว เกือบไปแล้วครับเกือบไปแล้ว โอ้เสียวครับเสียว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  เสียวครับเสียวเสียวเสียว เบิ้งครับไปเบิ้งอีกมุมครับ เอฟ อาร์ อาร์ เฮา บ่ขึ้นครับบ่ขึ้นครับหิวบ่ขึ้น เดี๋ยวพาไปเบิ้งอีกมุมครับ โอ้ ตาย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  เจอช็อตเด็ดแล้วครับมื้อนี้ โอ้ทางลำบากครับ เบิ้งครับเบิ้งความลึก เบิ้งความลึกครับ เอฟ อาร์ อาร์ เฮาเกมแล้ว แฮกทอดเฮากระได ใส่หลายครับดินขาด เกือบแล้วครับเกือบแล้ว เกือบปีนลงคลองแล้ว โอ้บอพบไปไหนครับ ดันดากเลยดันดากเลยครับนี่ โอ้เสียวแทนครับเมื่อกี้นี่ครับ โดนดากยางครับเอ้ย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  บ่ไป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  โอ้ ค่อยๆวางนะมันดินขาดแล้ว ดึงเข่าดึงก้นเข่าไปนั่นได้บ่ ค่อยๆวางลงดูค่อยๆวางลงดูค่อยๆวางลงดู
ว่าไว้มาแหนนี่
เดี๋ยวมันมันจำมันนั่งแล้วมันนั่งแล้วเดี๋ยวเดี๋ยว ค่อยๆวางลงค่อยๆวางลงค่อยๆวางลง โกยดินออกเลยไปดิล่ะ มันนั่งละมันนั่งละ วางลงวางลง วางลง วางลง วาง วาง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 
นั่งก็ดี
ค่อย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 ๆ เอาดินออกไปดิโกยดินออกโกยดินออก โกยดินออกแล้วออกจากกระบาลโกยออก มันนั่งแล้วมันนั่งแล้วโกยดินออกโกยดินออกไปเลย เดี๋ยวรถเดี๋ยวดินมันจะขาดลงกัน
เนี่ยเขาก็ปัดแบบ
มันเป๋เมื่อกี้นั้นมืน มันไปเหยียบก้อนทั้งนั้นมันเอียงมันเลยเป๋บ้างนี่
ปีเนาะ
ดากเป๋มันที่บ้าได้แล้วนะ คันมันบ่ปัดนี่ห่วยนี่เดี๋ยวมันไม่เหยียบโน้นทั้งหนาบ่นอยู่แล้วปัด เอาออกไปเลย
ไปตักได้ไหม
ไปตักใช่ไหมเอา เอาลงเห็ดทางพอดีเลย โอยนานามันออกอ่ะ
ไม่ ไอ้ออก
รถคันนั้น
เกมนั่นน่ะ
มันกิ้วโหด มันเฮ็ดไว้กิ้วโหด
ไอ้เปียใส่ ก็เป็นรอบแรกกันใส่กันเลี้ยวหยอด แล้วขอไปหน่อย
เอายกยกยก เดี๋ยวเดี๋ยวเลยหน่อยนึง รถเบาๆกัน <laughs>
อ่างนี่
โอ้เสียวเสียวปีนบึ้มมึงดิ
โอ้ยโยแล้วไอ้ว่าไปแล้ว
ดันมุมนี่ยางเลย เออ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 ยกขึ้นไปพูดยกขึ้นไปพูด พอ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  วาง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  วางก่อนวางก่อน ดำได้บ่ดับบ่
เห็นตัวข้องดำ
เอาเอาเดมือไว้ข้างนี้ดำดำดินออกก่อนแล้วย่างยู่ดันก้นขึ้นรถ ลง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  ดันดันมุมเนี่ยดันดันย่างขึ้นรถ ดันมุมนี่ดันย่างขึ้นเลย ดันมุมนี่ ปลอดภัยแล้วปลอดภัยแล้ว ดันมุมนี่ย่างรถ ไป โอ้โหโอ้โหโอ้โห มาเลย
ก็เจ็บตัวพี่น้าไม่โคตรอ่ะ โค้งแบบโอ้ยกับเปมนะ ก็จะ
มันลง
ว่ามันแก่นี่
มันเป๋มันปัดว่าพี่ดา มันจะตกแล้วข้างเนี่ย พี่มันต้องเอารถมารถบังลมแล้วมาดันเสยขึ้นไปพี่ มาแล้วครับ เขาแก่มาแล้วเขาหัวยังยอกล้อข้างนี้สิตกลงพี่แล้วเขาแก่ ล้อข้างนี้สิตกลงพี่แล้ว มุน บอกเลยครับเดี๋ยวว่ามุน เอามึงครับ เจ้าของรถทนเทศเอง เขาแก้ประเทศเองครับ เฮ็ดจังไดบาทนี่ เดี๋ยวมันจะอุ้มขางย่างเลยครับบัดนี้ นั่น ว่าละตัวหาเรื่องพังอีกแล้ว บ่ต้องบ่ต้องบืนบ่ต้องบืนบ่ต้องบืน หมุนพวงมาลัยขึ้นนี่แม่ บ่แม่นกลับมาทางนี้กลับไปพุ่นเออ เออพอไปยัง ไปเลย บืนแม่ ล้อข้างนี้ฟรี ข้างนี้ฟรีร้อยอยู่ฟ้าพี่ บ่ได้บ่ได้บ่บ่ได้บ่ได้ล้อมันลอยลอยอยู่พี่ ลงมาพี่ลงมาพี่ ลงมาพี่ลงมาพี่ดันดักขึ้นเลยนี่ โจมมันไปพูดนะ เอามึงครับมันเดียจังไหน เฮ็ดป่านของเล่นครับเถ่าแก่พอ วางวางครับวางวาง ดันขึ้นรถวันนี้ครับดันขึ้นรถ ไปโบไป ไม่ต้องดิ้นโบไม่ต้องดิ้นพอแล้ว ยางมันดันดันที่เลย ดันดักดันดัก ดันดักพี่นะ เบิ้งครับ ฉากหวาดเสียวครับนี่ ยกขึ้นเลยครับยกขึ้นมาวางหมองไม่เลย โอ้ยเห็ดปาดของเล่น มานี่ ตายตายมุนเบิด บ่เป็นหยังครับเถ่าแก่มันเฮ็ดเอง เจ้าของบริษัทมันเฮ็ดเอง นี่แหละครับใส่หลายครับดินกินขาด อันนี้ยังจะไปอะไรอยู่ครับนี่ โอ้โหทาง ไม่ยังครับใส่หลาย นี่ครับคิวยาวครับรถคิวยาว เรียบร้อยครับขึ้นได้ครับปลอดภัยครับ บ่มีหยังเสียหาย ครับผม ติดตามตอนต่อไปครับว่าจะมีช็อตเด็ดยังไงเบิ้งครับ กับเจ้าดูซาน ดี เอ็กซ์ หนึ่งสี่ศูนย์ โอ้หนุ่มเกาหลีครับ อยู่กับ FRR สองร้อยสิบครับ เกือบครับเกือบเกมครับเกือบปีนลงนะครับกี้นี่ครับ เบิ้งครับความลึกครับ ลึกสำใด ติดตามคลิปต่อไปครับ กับช่องหนองคายดินด่วนครับสวัสดีครับ